Hello สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักทุกคนวันนี้มาฟ้าจะมาระบายสีคุณหนูน้อยกระโปรงส้มคนนี้นะซึ่งสีผิวเสร็จไปได้เรียบร้อยดีนะคะตอนนี้กำลังทำสีผมอยู่ซึ่งสีที่น่าจะเข้ากับน้องที่สุดก็คือสีน้ำตาลออกแดงๆนะแต่ว่าด้วยความที่น้องเป็นลูกครึ่งอังกฤษนะคะอันนี้มาฟ้าจินตนาการเองก็อยากให้มันมีความทองๆนิดนึงนะซึ่งมาฟ้าก็แบบใช้ verb to เดามั่วๆไปเรื่อยนะทีนี้ก็เลยแบบนึกสนุกอยากจะอัดคลิปตอนที่ตัวเองมั่วระบายสีเส้นผมเพราะว่าระบายสีเส้นผมเนี่ยมาฟ้าระบายแต่ละครั้งแต่ละภาพเนี่ยมันไม่ค่อยจะเหมือนกันมันแล้วแต่ภาพด้วยอ่ะเออใช้ใช้ความรู้สึกนะนี่ก็จะลองดูซึ่งสีเนี่ยค่อยๆหยิบออกมาทีละสีตอนนี้ก็หลายสีแล้วนะห้าสีแล้วค่ะคิดว่าอาจจะต้องเพิ่มสีดำนะคืออยากให้ผมมันดูเป็นเส้นๆแล้วก็มี volume นะคะมาฟ้าก็ใช้วิธี verb to เดานะมามา verb to เดาไปพร้อมๆกันนะ มาลุยต่อกันเลยนะกับเส้นผมที่เหลือของน้องแล้วยังจะต้องระบายในกระจกด้วยนะ คือมาฟ้าก็จะลงสีน้ำตาลเข้มในส่วนที่มันมีเงาเยอะที่สุดก่อนแล้วก็ค่อยๆไล่จากเข้มไปอ่อนนะ แต่ก็ไม่ได้มีระเบียบอะไรมากมายขนาดนั้น ด้วยความที่มันเป็นเส้นๆเราก็พยายามขีดๆนะอันนี้ตั้งกล้องก็จะมีความไม่ถนัดนิดนึงนะ หลังใบหูนะหลังใบหูก็ต้องสีเข้มๆหน่อยนะ หูจะได้ pop up ขึ้นมานะนี่มั่วมั่วเองนะตาม feeling ระบายสีศิลปะไม่มีถูกไม่มีผิดนะคะระบายไปเถอะ มาลุ้นกันว่าผมน้องจะออกมา เป็นยังไง คลิปนี้จะได้ออกอากาศหรือเปล่า <laughs> ถ้ามันไม่ผ่านก็อาจจะไม่ได้โพสต์ แต่ถ้าผ่านก็อยากจะโพสต์เป็น guideline สำหรับเพื่อนๆมือใหม่ หรือใครมีเทคนิคดีๆก็แนะนำแมวฟ้าด้วยนะคะ เวลาที่เราระบายสีเราใช้สีเยอะข้อดีก็คือมันมันเพิ่มความสมจริงนะแต่ข้อเสียคือมันเหนื่อย มีบ่นนะระบายไปบ่นไปสนุกไป เอ๊ยยังไง มีด้วยเหรอบ่นไปสนุกไป <laughs> สนุกจริงนะเพื่อน ผมน้องเขาอยากสกนะเราก็ต้องดู ดูช่วงโค้งช่วงอะไรของมันนะสีที่ใช้วันนี้ก็เป็นสี Black Widow ซึ่งมีคนกระซิบมาว่าเหมาะสมสำหรับกระดาษเมซอนเพราะกระดาษเมซอนเนี่ยจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคือระบายยากซึ่งพอได้ลองกับตัวเองแล้วก็ระบายยากจริงสีมันไม่ค่อยติดแล้วกระดาษมันหยาบ มั่วไปก่อนเดี๋ยวสวยเอง <laughs> จริงๆอ่ะมาฟ้าอยากระบายพวกของโปะเครื่องแป้งเร็วๆสีผิวกับผมเป็นอะไรที่รู้สึกว่ามันยุ่งยาก บ่นบ่นค่ะบ่น ฟังเพลงไปด้วยฟินสุด แล้วก็วันนี้ใช้น้ำมันหอมระเหย ใช้น้ำมันออยอโซนกลิ่น Melt Me Candy ก็จะเป็นกลิ่นแบบขนมขนมแล้วก็มี floral ความเป็นดอกไม้นิดๆนะ จะรู้สึกแบบฟินๆเคลิ้มๆ ซึ่งการระบายสีนะอย่าลืมสีควรจะแหลมเสมออันนี้กบเหลาของเดลีใช้ดีมากเลยปรับระดับความแหลมได้ด้วยแล้วก็ไม่แพงนะคะ ยังพยายามที่จะระบายให้เห็นทรงแนวของผมที่ศิลปินเขาวาดไว้นะ กลัวมันกลืนไปกับสี โรสวาสีเข้ม อ่าต่อไปก็สีทอง ซึ่งสีทองของ Black Widow เขาไม่ค่อยทองเท่าไหร่นะ ไม่ค่อยถูกใจ ออกเหลืองๆบน <laughs> อ่ะลงไปนะสำหรับภาพนี้มาฟ้าไล่จากเข้มไปอ่อนนะ ไปตาม feel ปล่อยมือมัน มือมันอยากระบายไปตรงไหน จริงๆสมุดระบายสีเล่มนี้มันจะมีภาพละสองหน้า ถ้าระบายแล้วมันไม่ work ก็มีหน้าใหม่ หรือใครที่มีเครื่องสแกนก็สแกนปริ้นใส่กระดาษวาดเขียน ก็จะได้ไม่ต้องระบายลงสมุดช่วงนี้กำลังอินกับเพลงญี่ปุ่นเพลงนี้นะคะ แปลไม่ออกหรอกแต่น่าจะดูทรงแล้วน่าจะเกี่ยวกับความรัก เพื่อนๆมีใครรู้จักเพลงนี้บ้างอะเล่าให้ฟังหน่อย น้องผมหนามากเลย คือเวลาระบายสีเรา มันก็อดอินไปกับภาพไม่ได้แบบ อินไปว่าเราเป็นน้องคนนี้ ปลายผมมันก็จะสีอ่อนๆหน่อยเนาะ จะได้ดูพลิ้วๆ เป็นคนที่ระบายสีไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะ <laughs> ระบายไปก่อนแล้วชอบมาเก็บมาแก้ทีหลัง ด้วยความใจร้อนนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะเกิดแรงบันดาลใจในการระบายสี พยายามจะป้ายยาสุดฤทธิ์นะ ระบายสีสนุกมาก แล้วก็มีรูปภาพหลากหลายให้เลือกระบายตามความชอบ มาฟ้าชอบลายเส้นของศิลปินคนนี้นะ ต่อไปก็ตรงไหนที่มันเงาๆหน่อยก็จะลงสีเหลือง ซึ่งมาฟ้าเลือกเป็นสีเหลืองอาสเทโกนะ สีเหลืองส้มๆอะ เหลืองส้มๆมันคล้ายๆน้ำตาล แล้วนี่ก็เป็นครั้งแรกกับการระบายสีผมออกสีน้ำตาล ไม่เคยระบายสีนี้มาก่อน จริงๆ เราก็แบบลงสีสเปะสปะ เพราะว่าเส้นผมอะ เส้นผมมันแบบเป็นเส้นๆใช่ไหมล่ะ มันก็ต้องแบบให้ดูเป็นธรรมชาติ ตรงไหนที่มันโดนแสงนะ เราก็จะให้มันเป็นสีออกเหลืองๆ แต่ก็พยายามแบบระบายไปก็ใช้สายตาของเราดูไปคุม ไม่ให้แบบบางทีลงเหลืองเยอะ เดี๋ยวจะกลายเป็นผมเหลือง ผิดคอนเซ็ปต์สีน้ำตาล พอสีไม้เริ่มกุดเราก็จะเหลามันนะ เนี่ยจะเริ่มรู้สึกว่าผมสีออกเหลืองไปนิดนึง เพราะฉะนั้นเราก็จะข่มสีหน่อย เราก็จะข่มสีมันด้วยสีน้ำตาลเข้ม เข้มแบบแดงๆ แอบทำไฮไลท์มันนิดหน่อย ให้มันดูเป็นทรง ให้มันดูมีมิติมากขึ้น ดูเป็นเส้นๆมากขึ้น ก็มาฟ้าก็ไม่ได้พิถีพิถันอะไรนะ ก็แบบจะเห็นว่าแต้มๆไป เอามัน ซึ่งเดี๋ยวก็จะต้องทำแบบเดียวกันกับ น้องผู้หญิงในกระจก เพราะว่ามันเป็นเงา ตรงไหนที่เราแบบเอออยากเน้นก็ ใช้โอกาสนี้ เลย ยังไม่แน่ใจว่าจะใช้สีดำแรงเงาหรือเปล่านะ เดี๋ยวดูทรงก่อน แอบรู้สึกว่ามันเหลืองไปหรือเปล่า อาจจะต้องข่มสีให้มันดูเข้มๆด้วยสีดำ แต่อันนั้นเอาไว้ท้ายสุดนะทุกคน ตรงไหนรู้สึกอยาก ตัดเส้นก็ตัด เดี๋ยวมาฟ้าก็จะเอาสีดำมาเพิ่มมิติแล้วก็กดให้มันออกสีน้ำตาล สีน้ำตาลเข้มๆ อันนี้มันดู สำหรับเรา มันคือดูเหลืองไป อันนี้เนาะสีดำ สีดำเราก็เอามาแรงเงาตรงช่วงโบ น้ำหนักเบาๆ ดูก่อนว่าสีลงไปในกระดาษแล้วมันเป็นยังไงเผื่อเราเปลี่ยนใจจะได้แก้ไขได้ ก็เลยยังลงน้ำหนักไม่เต็มนะคะ ก็เอามาแรงเงา รอบๆโบ ลงสีแบบให้มันฟุ้งๆหน่อย ถ้าเส้นคมเดี๋ยวมันโดด คือไม่ได้อยากให้ดำมันเด่น ก็อยากให้เพื่อนๆสนุกกับการระบายสีนะ แล้วแมวฟ้าก็อยากเห็นผลงานเพื่อนๆทุกคนเลย ระบายกันเยอะๆนะ ระบายคนเดียวบางทีเหงา ตรงโคนผม เพิ่มมิติให้มันนิดนึง แล้วก็ตรง ตรงที่มันเป็นทรงของมัน เพิ่มมิติให้มันนิดนึง จะได้รู้ว่ามัน ทรงอะไรยังไง แล้วก็ โอเค เรียบร้อยนะคะ ผมออกน้ำตาลแดงๆนะคะทุกคน ก็จะ blend blend บางส่วนของผมนะ blend ไปตามความรู้สึก ไม่มีเหตุผลตามความชอบนะของแต่ละคน คือถ้ามองใกล้ๆจะเห็นรูขุมขนกระดาษ มาฟ้าไม่ชอบ บางจุดชอบให้มันเรียบๆ ตรงช่วงที่แบบลงสีหลายชั้น ผสมสีก็จะอยากให้มัน blend แต่ก็จะไม่ไม่ blend ทั้งหมดนะคะ อยากให้มันเป็นธรรมชาติด้วย ซึ่งวันนี้ใช้เป็น blender ของ Caran d'Ache นะ มีขายทั่วไป มาฟ้าซื้อจากแอป Shopee แท่งนึงก็ใช้ได้นานค่ะ อยู่ที่แท่งละประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะ ใช้ได้นานมาก มีหลายยี่ห้อค่ะ มี Derwent มี Prismacolor แล้วแต่ชอบ แต่เท่าที่ใช้มารู้สึกว่ายี่ห้อนี้ใช้ดีสุด ส่วน Derwent มาฟ้าจะใช้ blend กับสีที่มันมีความเป็นน้ำมันน้ำมันหน่อย Prisma ก็จะใช้ blend กับสีพวกขี้ผึ้งนุ่มๆ ส่วน Caran d'Ache อันนี้ที่ใช้มันได้หมดนะ แล้วก็เวลา blend สีมันดูสดขึ้นด้วย โอเค เสร็จแล้วนะคะทุกคน เหลือระบายสีผมน้องในกระจกนะคะ ก็ออกมาแบบนี้นะ จริงๆอยากให้มันออกแดงๆ แต่ว่ามันออกมาแบบนี้ก็เข้ากับกระโปรงสีส้ม ดีนะนะฟ้าเดี๋ยวจะแต่งนิดนึงเพราะรู้สึกชอบตรงนี้มากกว่าตรงนี้ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขกับการระบายสีนะคะ ฝากติดตามช่อง YouTube Color with me ระบายสีสร้างสุขสำหรับทุกคนด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน Happy Coloring ค่ะ บ๊ายบาย